อืม อิหยังคือเต็มหนึ่งบัดนี้ อุ้ย อุ้ย มีอยู่พี่น้อง อืม ปลาดุกก็มี สวัสดีพี่น้องครับผมบ่าวจอยเกษตรครัวอีสานครับพี่น้องมื้อนี้ จะพาพี่น้องมาใส่ตรงทางหน้าเนาะครับเพราะว่าฝนก็ตก ฝนตกเมื่อคืน ทั้งกลางคืนกลางเว้นเนาะครับตกแห้งๆครับ น้ำในนาก็หลายนะครับเป็นแต่ปลาลงเนาะครับปีนี้ห้ามตะชี แต่มาใส่ตรงเป็นมือแรกนะครับ เป็นตรงผะแยงนะครับสื่อขึ้นมาแล้วพี่น้อง สองอันนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะพาพี่น้องใส่เบิ่งว่ามันจะหมานบ่ปีนี้ มันก็จะมาใส่นะครับ แต่ว่าแนมเบิ่งในหน้ากับปลาก็เห็นมีหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ยักสองหลังนะครับซื้อมาลองเบิ่งสองหลัง ทุกปีก็ใส่หกเจ็ดหลังพู้นแหละครับปีนี้ ซื้อมาสองอันเนาะครับ จะไปลองไปใส่ลองเบิ่งพี่น้อง มาหก ทำไมมันรกอย่างนี้ อุ้ยน้ำมันสอดมันสิมีเนาะบัด น้ำสอดพี่น้องเอ้ยสอดคอปลามันก็ไหลอยู่ นี่ใส่ลงตัก ใส่พันลุม ครับว่าจะใส่ท่อว่างหัน น้ำมันก็สอดใต้พื้นเนาะครับมันจะบ่ลงท่อเนาะครับ ปลามันก็จะบ่ลงเนาะครับมันจะลอดพื้นไปเนาะครับ เดี๋ยวลงไปใส่อันดุมเบิ่ง ใส่คันใต้ น้ำก็ มีในนาก็หลายครับ น้ำไหลนะครับ ข้าวก็งามเป็นบางหม้องพี่น้อง หม้องใดน้ำขังแหน่ก็งาม ส่วนทางพู้นก็มีตั้งแต่หญ้า ตัวนี้น้ำคือโตนแจ๊บๆๆๆ พันธุ์นี่เป็นตาได้บ่ พันธุ์นี่เป็นตาได้อยู่พี่น้อง อืม เออ พันธุ์นี้บ่สอด โตนลงรูพอดี อืม เป็นตาได้อยู่ครับ ใส่ตัวนี้ละ อืม อืม พี่น้อง ส่งเป็นตาได้อยู่ครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ครับผม กะต่านี่ บ่ใส่ดอก มันใส่บ่ได้กะต่า ใส่แต่กะแยงเนาะครับ ของคนที่มีสายรัด อ๋อ อ๋อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยหนึ่งอัน หนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวไปหาใส่อีกจักหลังอีกหลังหนึ่งนะครับผม ครับมื้อเช้าจั่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง ครับผม สวัสดีพี่น้องครับผมตอนนี้ก็แจ้งนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาครับผม นะครับช่วงเช้าว่านก็ใส่ตรงไว้เนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าจะได้ปลาหยังเนาะครับจะหมานบ่ครับผม คืนนี้ก็ฝนตกแห้งเติบอยู่ครับบ่โดน น้ำก็คือสิไหลอยู่เนาะครับ น้ำเก่าก็ยังหลายอยู่พี่น้อง ไหลจอกๆจอกๆอยู่ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง จะหมานหรือเปล่า โอ้ ตามที่มองเห็นนะมีแต่กระปู กระปู มีแต่ตัวใหญ่ๆกระปู ปลามีบ่น้อ น้ำคือจั่งบ่ไหลแรง มีปลาบ่มีปลาบ่ อืมอิหยังคือเต็มหนึ่งบัดนี้ อุ้ย อุ้ยมีพี่น้อง อืม ปลาดุกก็มี เบิ่งสิมีปลาหยังครับ ขากล้องก็บ่ได้มาสั่นพี่น้องเดี๋ยวผมจะเทลงใส่ในกระตานี่เนาะครับ ปิดกล้องไว้ซะก่อนครับผม มาลุ้นกันพี่น้อง เออมาแล้วบัดนี้ อู้ปลา ปลาดุก ปลาดุกนาปลาดุกนาครับผม ปลาดุกนากับปู โอ้ตัวใหญ่ โอ้ยออกกระบาดนี่ ตัวใหญ่หนีซะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง เอาไปเบิ่งทางบ้านนะครับ ครับผม ว่าสิใส่ ตรงก็ใส่ได้อันเดียวนึงพี่น้อง อันที่สองก็ยังบ่ได้ใส่เลย หาหม้องใส่บ่ได้ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่นะครับ โอ้ ปลาดุกนาของแท้เลย มีสี่ตัว หอยเชอรี่ ปูก็สี่ปลาก็สี่ หมกหอยเยอะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณที่มารับชมครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ปลาดุกนาตัวงามเลย อืม